พี่จะร้องเพลงอะไรฮะ
น่าจะเป็นเพลงตลาดตลาดอะไรเงี้ยพี่
มันร้องไงพี่เป็นตลาด
ครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับกับพี่ป๊อป5ดาวนะครับ
ก็ขอ ให้คุณป๊อปนะครับแห่งเหลาคาเฟ่นะครับ
ไม่ถึงนะครับ 3 2 ตอนนี้ช่วงสัมภาษณ์ครับทุกคน ไม่
เราไม่ได้ชวนพี่กินอะไรเหรอ
ไม่ชวนกินอะไร
เดี๋ยวพี่ถ่าย เล่นตลกอ่ะมีบอลแบบแกแบบ
อันนั้นบอลเชิญยิ้ม
เอาเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวไปทักมวย
เอาละเดี๋ยวโดนนะนักเทนนิสนะแต่พี่ก็ได้นะแต่ก็ แกกล้าแข่งกับพี่
เขาเตะตะกร้อไม่ถนัด โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะ
พร้อมครับ ครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีนะครับกับพี่ป๊อป5ดาวนะครับก็วันนี้นะครับเหลาคาเฟ่ด้วยนะครับซึ่งเป็นร้าน
ครับสวัสดีครับ ผมดิกสมายโลนะครับก็ขอ ให้คุณป๊อปนะครับแห่งเหลาคาเฟ่นะครับ
ผมนะ
พี่เดียวขอถ่ายรูป
ขออนุญาตพี่เดี๋ยวเขาถ่ายรูป
เป็นวงแรกที่ทำให้ คอเคล็ด
ทำไมฮะ เดี๋ยวนะเอา3 2เอานะครับทุกคน3 2อีกรูปนะครับ3 2โอเคครับ
มาชื่อใช่ไม่ต้องพูดตรงนั้นต้องพูดตรงนั้น เป็นวงแรกที่ทำให้พี่คอเคล็ด
เป็นวงแรกที่ทำให้ป๊อปคอเคล็ดนะครับดูจากสีหน้านะครับแบบ action หน้าเขาให้ขึ้น
ให้เป็นเม็ดฟิ้งๆเหมือนในทวิตอุ้ยไม่ใช่ทวิต
จีป่ะ
ใช่ใช่จีทวิตเขาก็ทำ
มันเป็นเขาทำอะไรฮะ
ใส่หน้าฟิ้งๆแล้วก็ไม่รู้เขียนว่า1,300 1,500
เดี๋ยวไม่ใช่
นะคะ1 2 3
ฉลามครึ่งบก4 5 6ครึ่งจกยัดไส้
เรานับไม่ถึง10นาที
แต่พี่จะพาหนูเรียก4 5 6แหละ
ได้ยินด้วยแล้วไม่เล่นต่อ
เมื่อกี้เห็นพี่อู๊ดอุ้ยถ่ายแต่ภาพนิ่งกับพี่อู๊ดยังไม่ได้ถ่าย
ต้องแบบว่าไม่ให้แกไปเยี่ยมไหมแกจะได้หงุดหงิด
แล้วเราก็จับกล้องเขาก็รู้ดิเขาก็เล่นกล้องมาตั้งกี่ปีจนอายุเท่านั้นแล้ว พี่ขออนุญาตถามพี่จะร้องเพลงอะไรฮะ
น่าจะเป็นเพลงตลาดตลาดอะไรเงี้ยพี่
มันร้องไงพี่เป็นตลาด
ไม่เบรกด้วยไม่เบรก
ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่แค่อวยพรให้พี่ป๊อปหน่อยครับ เดี๋ยวเราขอเชิญข้างนอก
เขาอยากสัมภาษณ์เพราะว่า
ให้พี่อุ๊ดถือเลย
ตอนนั้นอาจจะ
เลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะครับ
ทางพี่
ครับผมครับพี่ครับ
ผมถ่ายรูปให้พี่หน่อยพี่อุ้นครับขออนุญาตถ่ายรูป
เดี๋ยวนะครับมองกล้องนะครับ3 2ขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงได้ถ่ายกับพี่อุ๊ดฮะ
สุดยอดแห่งความตลก เป็นดาราที่เราชอบตั้งแต่วัยรุ่นแล้วอ่ะตั้งแต่เป็นต่ออ่ะ
เอา เขาก็ยังเป็นต่ออยู่หรือเปล่าพี่ตอนนี้
ใช่ไม่เขาไม่เป็นต่อเขาเป็นพี่อุ๊ด
ไปเราแยกย้ายกันก่อน <laughs> โชคดี
เป็นความชอบส่วนตัวนะครับคือใครอย่าลอกเลียนแบบผมนะครับโอเค
ชอบเหลือเกินเลยลีโอเนี่ย
คนโสดนะเข้าใจว่าคนโสด
ผมส่งให้
แต่คนที่มีลูกมีเมียหรืออะไรแล้วแต่ทำอะไรน่าเกลียดมาก ครับหยอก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 
อะไร
ไม่กิน
ไม่ยังไม่พูดอะไรเลย
เอาละ มองกล้องครับ1 2 3 1 2 3เดี๋ยวโทรศัพท์นะ
มือถือนะครับ
เอานี้ก่อนนะครับ เอานี้นะครับ1 2 3 1 2 3
มือถือนะครับ3 2
ดีขึ้นเลยดีขึ้นเลย สบายดีนะ
เล่นดนตรีที่ร้านบอกน้อง น้องปุ๋ยน้องป๊อปน้องรักผม แล้วมึงเป็นใคร
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เลยครับ
โอ้โหจาน
ยอดจะเบสมากเลยครับ
The best เลยฮะ
ตาสีร้องพี่ผู้หญิงใช่ไหม
ไหนอะ
ถ้ามีในนั่นสักหน่อยน่าจะเข้าไป เพราะว่ามันบังเขาก็อยู่ตรงที่ต้นเคยไปถ่าย
พี่เบียร์ฝากกดไลค์หน่อยฮะ กดไลค์กดแชร์ subscribe
กด love
เออเออ แล้ว
mini heart mini mart
mini heart
เอาเหรอ mini heart แล้วก็รักนะครับผมทุกคนครับ
Mini heart จุ๊บจุ๊บ
ติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับ เจอหน้าตาน้องหล่อๆคนนี้นะครับนี่คือน้องชายผม
จะ
ติดตามด้วยนะครับผม
กราบสวีดัต
ผู้ชายคนนี้เขาคือ
คือใคร
เอาไว้โอกาสหน้าเราค่อยมาตอบกันนะครับ ว่าเขาคือใคร
แล้วก็ทิ้งกูอย่างนี้เลยเหรอ เวลาพี่แปลงร่างพี่ต้องไปไหนนะ
ตู้โทรศัพท์
อ๋อไปตู้โทรศัพท์เพราะว่าแต่ตู้อันนี้แปลงไม่ได้ไม่มีตู้โทรศัพท์
ทำไมฮะ